สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 นะครับค่ำคืนนี้ลุ้นพรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิมนะครับเกมพรีเมียร์ลีกจะเป็นสัปดาห์ที่ 11 ของการแข่งขันจบสัปดาห์นี้แล้วจะเบรกทีมชาติเนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ใส่กันมันแน่นอนนะครับเกมที่ผมเลือกมาวิเคราะห์ฝากคอบอลผมเลือกเกมคู่แรกของค่ำคืนวันเสาร์เลยท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเล่นกันในช่วงเวลา 19:30 น.นะครับเหมือนเดิมครับ @eak99 เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับใครอยากแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะสอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะก็ติดตามได้นะครับ @eak99 ตามหน้าจอเลยนะครับมาเช็คความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับก็อยู่ในโซนบนทั้งคู่ก่อนแข่งสเปอร์อยู่อันดับ6นะครับส่วนแมนยูอยู่อันดับ8นะครับมีอยู่17แต้มอันดับอาจจะดูเหมือนไม่สวยนะครับอันดับอาจจะดูเหมือนห่างแต่ว่าแต้มเนี่ยทางด้านสเปอร์กับแมนยูที่มีแต้มเท่ากันอยู่17แต้มนะตามหลังอันดับ2อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่2แต้มเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้ถ้ามีผลแพ้ชนะใครชนะเนี่ยจะขึ้นไปอยู่อันดับที่2ทันทีนะครับเพราะว่าเป็นคู่ที่แข่งก่อนนะสเปอร์กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่อยู่เหนือสเปอร์กับเหนือแมนยูเนี่ยก็มีเชลซีบอร์นมัธซันเดอร์แลนด์ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าจ่าฝูงอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหนำห่างเหลือเกินอาร์เซนอลนำสเปอร์กับนำแมนยูอยู่8แต้มนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง2ทีมก็ต้องการ3แต้มเพื่อพยายามลดช่องว่างให้ได้มากที่สุดนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับสเปอร์เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ชนะโคเปนเฮเกนมา4-0 5 นัดหลังสุดทุกรายการชนะ2เสมอ1แพ้2ส่วนแมนยูช่วงหลังฟอร์มดีนะครับอาจจะมาสะดุดในนัดล่าสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุกไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-2 แต่ว่าก่อนหน้านี้ชนะรวดมาเลย3เกม5เกมหลังสุดเริ่มกลับมาดีละลูกทีมของอโมริมชนะไปถึง3เสมอ1แพ้1คู่นี้เจอกันช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่าเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ผลงานดีกว่าแมนยูค่อนข้างชัดเจนไม่แพ้แมนยูมา7เกมติดต่อกันแล้วก็เก็บชัยชนะเหนือแมนยูได้ถึง6ครั้งฤดูกาลที่แล้วเจอกัน4เกมเลยนะครับสเปอร์ล้วนๆนะสเปอร์เล่นในพรีเมียร์ลีก2เกมบุกไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ชนะ 3-0 เล่นที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมชนะ 1-0 เจอกันในศึกฟุตบอลคาราบาวครับก็ยิงกันสุดมันครับสเปอร์ชนะทางด้านแมนยู 4-3 แล้วก็รอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วสเปอร์ก็เฉือนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้1-0นะครับเอาเป็นว่าช่วงหลังๆเนี่ย 6-7 ปีหลังผลงานท็อตแนมฮอตสเปอร์ดีกว่าแมนยูค่อนข้างชัดเจนนะครับในเรื่องของตัวนักเตะก็น่าจะจัดชุดใหญ่ทั้งคู่กลางสัปดาห์สเปอร์อาจจะมีผู้เล่นที่ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ rotation บ้างนักเตะที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่แมดดิสันมีโซลันกี้รวมไปถึงคูลูเซฟสกี้อิบิซูมาก็มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนคูดูสก็น่าจะมีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับหรือว่ามีชื่อสำรองแน่ส่วนแมนยูเนี่ยตัวเจ็บและพักเลยแทบจะไม่มีนะครับลิซานโด มาร์ติเนสกลับมาซ้อมกับทีมได้นอกนั้นอยู่กันครบ วันนี้สเปอร์นะครับวิคาริโอเฝ้าเสา แนวรับแบ็คขวาปอโลซ้ายอาจจะเป็นอูโดกี้นะครับส่วนคู่เซนเตอร์ฟานเดอเฟนกับโรเมโรมิดฟิลด์คู่กลางเบนทันคูกับชาวปาลินยาเกมลุกซาฟี่ซีมอนนะครับเบเนนจอห์นสันโมเมดคูดูสอาหน้าเป้าก็มีตัวเลือกช้างริชาลีซอนมัวนี่แล้วก็รวมไปถึงมาติสเตลโอโรแบร์คือเกมลุกกับพร้อมด้วยกันทั้ง2ทีมเลยส่วนแมนยูอ่ะวันนี้ผมเข้าไปเช็คดูครับ3เกมรุกเชสโกคุนย่าเอมบูโมน่าจะได้ลงเล่นมิดฟิลด์คู่กลางนะ2ตัวเก่าอย่างบรูโน่กับคาซิมิโร่3เซนเตอร์มาไทเดลิกแฮร์รี่แม็กควายลูกชอวิ่ง2ฝั่งก็เป็นทางด้านอามัดดิเยโลแล้วก็ดาโลประตูเป็นทางด้านลัมเมนนะครับ คู่นี้เป็นฟุตบอลที่ก็ต้องบอกว่าชื่อชั้นสูสีกันมากนะครับผมชอบสเปอร์ครับถึงแม้ว่ากลางสัปดาห์จะลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก็ตามแต่ว่าช่วงหลังๆสเปอร์เวลาเจอแมนยูเนี่ยโอ้ไม่ได้เป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยเหมือนที่ผ่านมาละช่วงหลังๆนะผลงานดีกว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำละวันนี้เล่นในบ้านด้วยผมเชื่อว่าทางด้านโทมัสแฟรงก์ก็คงจะเน้นเต็มที่แน่นอนนะครับตัวเลือกใช้งานก็มีครบตัวจริงตัวสำรองก็สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้สเปอร์อย่างน้อยๆผมเชื่อวันนี้จะมีแต้มนะฮะไม่แพ้ครับและมุมชนะมีสูงผมฟันธงไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ส่วนอีกคู่หนึ่งซันเดอร์แลนด์กับอาร์เซนอลคู่นี้ชอบอาร์เซนอลครับโอ้อาร์เซนอลช่วงหลังๆฟอร์มแรงเหลือเกินนะยิ่งเล่นยิ่งดีผมเชื่อว่าซันเดอร์แลนด์เองก็ไม่น่าจะต้านอาร์เซนอลไหวนะครับ1ลูกมีแน่ลุ้นไปที่ลูกที่2นะครับ2คู่ค่ำคืนวันเสาร์ครับเอกมะขาวชอบไปที่ทีมท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลนะครับ @eak99 อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่น่าสนใจก็จะเป็นแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับ 4 เจอเลบันเต้ทีมอันดับ 16 นะครับแอตเลติโกมาดริดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่ามา 3-0 ในแชมเปี้ยนลีกก็เปิดบ้านเอาชนะแซงชิลัวมา 3-1 วันนี้จะเป็นการเล่นในบ้านนัดที่ 3 ติดต่อกันครับ ความมั่นใจฟอร์มการเล่นกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นหมดละ แล้วก็ฟอร์มการเล่นในบ้านตอนนี้ชนะในบ้านมา 7 นัดติดต่อกันเข้าให้แล้วนะครับ นักเตะอย่างฮูเลียน อัลวาเรส อองตวน กริสมัน โจวานี่ ซิเมโอเน่ โกเก้ แล้วก็บาเอน่า น่าจะเป็นแกนหลักในเกมรุก แล้วก็ตัวยิงประตูของตราหมีวันนี้ครับ ส่วนเลบันเต้ครับจมอยู่ท้ายตารางคะแนนครับ แต่ว่าเกมล่าสุดก็เล่นในบ้านตัวเองไปแพ้เซลตาบิโก้อีก1-2 5 เกมหลังเลบันเต้ชนะหนเดียวเท่านั้นยัง ไม่นะครับ เยือนทีมเก่งๆนะครับคือเกมนอกบ้านเนี่ยที่ผ่านมาที่แบบเริ่มเอาตัวรอดได้ก็เจอกับทีมระดับเล็กๆกลางๆโปรแกรมค่อนข้างเป็นใจวันนี้ถือว่าเจอบททดสอบที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็เกมรับเอง 11 นัดเสียไป 20 ประตูครับดูแล้วยากมากครับการมาเยือนแอตเลติโกมาดริดที่กำลังร้อนแรงตรงนี้นะครับลูกทีมของดิเอโกซิเมโอเน่จะเดินหน้าถล่มเอาชนะเลบันเต้เชื่อว่าอาจจะเห็นสกอร์ที่สบายๆและดีไม่ดีอาจจะขาดลอยเลยด้วยซ้ำครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ